คลิปนี้ผมจะสอน1เทคนิคที่คุณมองข้าม และทำให้ยอดขายคุณหายครับ เทคนิคนั้นคือเทคนิคการตั้งชื่อครับ คนอาจจะบอกก็ชื่ออะไรก็ได้แต่ของข้างในดีได้ไหมก็อาจจะได้นะฮะแต่ถ้าของดีด้วยแล้วชื่อดีด้วยเนี่ยมันจะไปด้วยกันได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ เพราะอะไรครับเพราะการขายมันคือการส่งมอบ trust หรือคือส่งมอบความไว้วางใจต่อตัวสินค้าเนี่ยจากผู้ขายไปสู่ผู้ซื้อครับ ดังนั้นถ้า คุณส่งมอบไปผ่านชื่อที่ดีมีชื่อที่สามารถสร้าง trust สร้างความน่าเชื่อถือได้จากตัวชื่อเลยมันก็ทำให้การส่งมอบจากผู้ขายไปสู่ผู้ซื้อได้ง่ายขึ้นยกตัวอย่างง่ายสุดเลยครับ พวกบรรดาเซียนพระทั้งหลายคุณเห็นไหมครับ บรรดาเซียนพระเนี่ยชื่อดังๆที่คุณรู้จักมีใครบ้างครับ ยกตัวอย่างเช่น ป๋องสุพรรณเป็นชื่อเล่นแล้วก็ตามด้วยสุพรรณเพราะอะไรเพราะในสุพรรณเนี่ยมีพระผงที่ดังคือพระผงสุพรรณ อีกคนหนึ่งที่ดังคือบอยท่าพระจันทร์เห็นไหม บอยคือชื่อเล่นเขาท่าพระจันทร์คือ นั่นน่ะเป็นแหล่งรวมพระเลยครับแหล่งท่าพระจันทร์หรือเปียกปากน้ำเห็นไหมครับตักที่ปากน้ำก็มี สมเด็จวัดปากน้ำอยู่มีพระของขวัญวัดปากน้ำอยู่ ดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นมีแหล่งมีที่มามันเหมือนเป็นการเล่าสตอรี่ของตัวสินค้าคุณ โดยเฉพาะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งเล่าให้ฟังนะครับเป็นคนที่ผมรู้จักด้วยนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย นะครับเจ้าของชื่อคุณศรีวัน เมื่อก่อนเนี่ยชื่อก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยโดยศรีวัน มันก็น่ากินในระดับหนึ่งและเขาเพิ่มเข้าไปครับก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยโดยแม่ศรีวันครับ พอใส่คำว่าแม่ศรีวันเข้าไปปุ๊บความรู้สึกเป็นไงครับ ความรู้สึกเปลี่ยนถูกไหมเฮ้ยแม่ศรีวันแสดงว่าจะต้องเป็นสูตรโบราณจะต้องเป็นสูตรที่ ใช้มาแล้วเนี่ยนะครับกินมาแล้วเนี่ยอาจจะ 20-30 ปีเป็นสูตรที่ตกทอดกันมาเป็นสูตรของคุณแม่ เห็นไหมแค่คุณใส่ คำบางอย่างลงไปมันทำให้เป็นการเล่า story ของชื่อของแบรนด์ของคุณได้อย่างดีครับเพราะยิ่งแบรนด์ของคุณมี story มีเรื่องเล่ามากขึ้นเท่าไหร่มันจะทำให้ สินค้าของคุณขายมากขึ้นเท่านั้นครับถ้าคุณอยากได้ยอดขายเพิ่มผมแนะนำเล่มนี้ครับหนังสือรู้แค่นี้ขายดีทุกอย่างครับหนังสือเล่มนี้รวมความลับสำหรับการขายดีไว้ครับสามารถใช้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ในทุกสถานการณ์หนังสือเล่มนี้สอนอะไรบ้างหนังสือเล่มนี้บอกว่าเทคนิคการขายแบบไม่ต้องขายความลับที่นักขายมือใหม่ต้องรู้เพื่อเพิ่มยอดขายกลเม็ดวิเคราะห์ลูกค้าให้ปิดการขายได้ 100% เทคนิคปิดการขายได้ในทุกช่องทางทั้งแชทไลน์โทรศัพท์และเจอตัวเคล็ดลับอัพยอดขายออนไลน์ให้เติบโตแบบก้าวกระโดดแต่ไม่ต้องเหนื่อยเพิ่มสุดยอดเทคนิคขายดีที่คนขายดีไม่อยากบอกคุณวิธีการแก้คำปฏิเสธเพื่อให้ปิดการขายได้อย่างง่ายดายทั้งขอถามแฟนก่อนขอคิดดูก่อนแพงไปไม่มีเงินไม่มีงบคุณคุ้นคำพูดเหล่านี้ไหมครับ แล้วคุณปิดการขายไม่ได้เพราะคุณตอบข้อโต้แย้งเหล่านี้ไม่ได้ไปเท่าไหร่แล้วครับสมมติของคุณ 1,000 บาท ปิดการขายไม่ได้ครั้งหนึ่งเหมือนคุณทิ้งเงินไปแล้ว 1,000 บาท ของคุณ 10,000 บาท คุณปิดการขายไม่ได้ครั้งหนึ่งเหมือนคุณทิ้งเงินไปแล้ว 10,000 บาทครับหนังสือเล่มนี้ จะเอาเงินเหล่านั้นกลับคืนมาให้คุณครับหนังสือนี้ราคาเพียงแค่ 259 บาทหนังสือเล่มนี้บอกเลยครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยถ้าดูที่สารบัญนะครับหนังสือเล่มนี้สอนวิธีการวิธีรู้ความต้องการลูกค้าตั้งแต่ยังไม่เอ่ยปากวิธีการปิดการขายแบบเจอหน้ากันแบบออนไลน์หรือแบบโทรศัพท์ 10 วิธีปิดการขายผ่าน inbox วิธีเขียนโพสต์ขายแบบสะกดจิตวิธีแก้ปัญหาลูกค้าทักมาแล้วเงียบพูดอย่างไรให้ลูกค้าฟังเล่าเรื่องอย่างไรให้ชวนน่าหลงไหลความลับที่ทำให้คุณขายของแพงแล้วลูกค้าพร้อมซื้อแบบไม่ต่อราคาวิธีการแก้คำปฏิเสธต่างๆมีคำปฏิเสธยอดฮิตเยอะแยะเลยนะครับช่วยส่งเอกสารมาดูหน่อยเดี๋ยวผมติดต่อกลับนะแล้วคุณมีการันตีไหมล่ะขอถามหุ้นส่วนก่อนนะคุณจะตอบกลับยังไงครับคุณถึงสามารถปิดการขายได้วิธีการตั้งราคายังไงให้กำไรสูงสุดเทคนิคการขายแบบเหนื่อยน้อยกำไรมาก ทุกอย่างรวมในหนังสือเล่มนี้ครับหนังสือเล่มนี้มีขายที่ C1 B2S ใน In คุณสามารถเข้าไปร้านที่ผมบอกเนี่ยครับแถวแถวบ้านคุณแถวห้างคุณเข้าไปสอบถามได้เลยคนติดตามเพจผมเนี่ยมีอยู่ประมาณล้านกว่าคนถ้ารวมในหลายช่องทางเนี่ยประมาณ1.7 ล้าน 1.8 ล้านแต่หนังสือเล่มนี้ ทำมาแค่ 8,000 เล่มครับดังนั้นใครเร็วใครได้ครับเพราะว่าคุณช้าไป1วันคุณปิดการขายไม่ได้1วันนั่นก็คือเงินคุณหายไปแต่หนังสือเล่มนี้259 บาทมันจะทำให้ยอดขายเหล่านั้นของคุณกลับคืนมาครับคุณจะสามารถปิดการขายได้ทุกคนทุกที่ทุกเวลาครับรู้แค่นี้ขายดีทุกอย่างครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถกดติดตามทุกวันนะฮะ 7:30 นที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจครับและถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถ add แหละที่ @Bank Supakit ครับและคุณอย่าลืมไปกดติดตามที่ YouTube Channel Coach Bank Supakit นะครับเพราะทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ เราจะโพสต์ไปที่ YouTube Channel ครับ